ให้ตายสิ น่าจะพอดีแล้วมั้ง ลองไปถามพี่หน่อยดีกว่า ไปให้พี่ดูดีกว่าว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างอะ พี่คะ หนูลองใส่ชุดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากจ้ะ น้องพี่อะต้องเป็นคนที่สวยที่สุดในงานเลี้ยงแน่ๆ
แหมพี่ก็พูดชงเกินไปแล้วอ่ะ หนูแค่มาลองเฉยๆเอง <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่ งั้นหนูไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะกลับมาให้ไวที่สุดเลยค่ะ
โชคดีนะ ขอให้สนุกกับงานปาร์ตี้ล่ะ
ให้ตายสิ ฉันประมาทชะมัดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าอ่ะ ฉันอุตส่าห์ซ้อมมาหลายวันแล้วอ่ะ
ถ้าเธอมีความมั่นใจ เธอก็ทำได้แหละน่า ไม่ต้องห่วงหรอก
อืม ขอบใจมากนะเกม เฮ้ย ตายสิ
ว่าไงจ๊ะวารีแหมแต่งตัวสวยเชียวนะ ไม่ต้องห่วงหรอกพวกเราจะเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่าง ยังไงเธอก็ต้องทำได้อยู่แล้ว
ฉันแค่ประมาทอ่ะ เฮ้ย
เอาล่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเลี้ยงวันนี้นะ อาจารย์ขอนำเสนอเพลงที่จะมอบความสุขให้กับทุกคน เอาล่ะ เชิญฟังได้เลย
เดินและเดินและเดิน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 ย่องซ้ายขวาเทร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 และบาขึ้นบาเช็ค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 หยุดโพสสวยไม่ไหวค่ะปังปังปังสุดปัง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 ปีสุดปังปังปังโยแรลเล่สุด เฮ้ยวันนี้สนุกเป็นบ้าเลยนะ ขอบใจมากนะเกมที่ช่วยฉันน่ะปลุกความมั่นใจอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายมาก
แต่ยังไงก็ต้องขอบใจนายอีกทีนึงก็แล้วกันนะ นายไปเถอะ บ๊ายบาย หายแวบอีกแล้วตานี่ ให้ตายสิหายบ่อยชะมัดเลย กลับเข้าบ้าน ไปบอกพี่ดีกว่าว่าเราทำได้ดีแค่ไหน พี่คะ หนูกลับมาแล้ว ดีมากเลยค่ะ พี่อย่างที่พี่บอกจริงๆด้วย หนูทำได้ค่ะ
เห็นไหม ถ้าน้องมีความมั่นใจ น้องก็ทำได้หมดทุกอย่าง คนเก่งของพี่
สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย บ้านใครฝนตกบ้างอืมคอมเมนต์บอกเราหน่อย ก็บ้านเรานะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ ระหว่างที่เรากำลังพากย์เสียงอยู่เนี่ย มีเสียงฝน เสียงอะไรแทรกเข้าไปก็ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ฝนตกนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย เรานะคะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ